นี่เรามาถ่ายอะไรนะพี่
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
เฮ้ย photobook ฟุกโตโบเปล่า
เอ้ยฟุกโตโบเหรอ
ถูกเดี๋ยวถ่ายกันนะทุกคน
ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายฟุกโตโบก่อนนะครับ
ถูกถ่ายฟุกโตโบ
ฟุกโตโบ
หาด้วย
เอาไปหาด้วยเหรอฟุกโตโบอ่ะเฮ้ยครับผม
photobook ครับผมเฮ้ย
photobook นะครับผมก็
photobook
จะมาในแบบธีมแนวไหน
อุ้ยหลายแนวเพราะวันนี้เราถ่ายหลาย look
ไม่ได้มีแค่แบบว่านิดเดียวนะครับผมอันนี้คือ special สำหรับ
ซิโค้ดชาวซิโค้ดนะครับผม
ชาวซิโค้ดเลย นะครับผมก็ไงฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไง
แล้วมี look อะไรบ้างลองไปดูกันนะครับผม
Look I Love มีปะ
ไม่เดี๋ยวจะมี look ออกไป
รู้อะไรไม่มี
ออก look ออกไปก่อน
Look I Love เหรอ
look อะไร love มาทีหลัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอะไรวะ
look ออกไปก่อน อะไรวะ
ไปเถอะ
ไม่หาแล้วยังพางง
ไป
บาสสามารถเอียงไปทางแขนพี่แม็กอีกได้ปะ เออ
อะไรวะ
ไม่แค่ซบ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 ไปเลย เอ้ยอันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลยอันนี้ดีมาก เออน่ารักมาก Photo by แม็กกี้
เนี่ย
สายตานะ
มันหลอกกันไม่ได้ แต่อันเนี้ยหลอกไม่ได้ว่าหลับ ไม่น่า บ้านก่อนจะไปหน้าก่อนใกล้ๆ
ตรงที่ใด
เซตนี้เซตยังไงฮะ
ในบรรดาผู้คนหมื่นพัน
เซตที่สองแล้วเนาะ
เป็นชุดแบบชุดนอน ที่ได้นอน
ชุดนอนได้นอน
นอนจริงเล่นจริงนอนจริง
โอ้ยเมื่อกี้
ตะกี้เลยโอ้ตะกี้มีแวบแวบหนึ่งอะ
จริงมีวืบ
แต่ว่า
ชุดหน้า ว่าจะเป็นยังไง
ชุดหน้านี่ชานุชปะ
เปล่าพี่ชาแนท
เป็น เฮ้ยชาแนทชาแนล
ฉัน
ชาแนท
อะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้หาเปล่า
อันนี้เรามาในลุคอะไรฮะเนี่ย เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เผื่อเขาไปแคปรูปไงแบบว่า feel mood แบบเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
หนุ่มลงนา อืมอืมอืม
เอาไม่ใช่
มาเข้ากล้องหรือมาเข้าคนฮะ
ครับผม
เข้ากล้องหรือเข้าคนฮะ
เข้าทั้งกล้องทั้งคนนะตอนนี้พอรอเข้าพร้อมกัน
ยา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 
ไม่มีสายด้วยไงประเด็น
ใช่เสียว
เสียวมากอ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย นิ่งไว้ ยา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  อุ้ยขนลุก
เหมือนจิงโจ้ปะ เราเป็นดาราแล้วเนี่ย
โน่นนะนกเขากูจุ๊บ
โอเคครับก็เลยไม่ให้ทำอะไรนะแบบคุยต้นไม้เนี่ย ที่3จบเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผมก็ เป็นชุดเอื้อมนะครับ
เอี้ยม
เฮ้ย เป็นไงคนแก้ด้วย
ถูก
เฮ้ย
ไปชุดต่อไป
นี่ชุด หล่อเท่ ตึงเกิน
อันนี้ถ่าย50 slow อยู่ใช่
ใช่ใช่ ไม่ในกล้องมัน slow ให้อยู่แล้วตัวไม่ต้อง slow
จะมาแนวแบบว่าเรียบหรูดีๆนานๆทีมีทีนะครับผม ก็เดี๋ยว มันจะเป็นลุคที่ค่อนข้างสะอาดเรียบร้อยแต่ติดเท่ติดแกรม
จะเป็นทรงแบบ oversize เนาะ
ใช่แบบว่า oversize นิดๆแบบติด cool หน่อย
ๆโอเค test
มาพร้อมเลย
test อะไรนะมุมมันทำไมนะพี่แม่
ตอนนี้มันรู้สึกว่าทั้งเล่มของเราตอนนี้มันจะมีแต่แบบต้นไม้หรืออะไรเขียวๆมันเขียวทั้งหมดเลยรู้สึกว่ามันจะซ้ำจำเจหรือเปล่าลองหามุมดู ทำไมอ่ะนี่รอเลยเนี่ยนี่พอเวจริงจังไม่ได้
แปลกถือว่าแปลกมาก
เหมือนเป็นผู้บอเองอ่ะ
นี่
อยากได้แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลุคนี้
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
ไม่อันนี้คือลุคอะไรเนี่ย
มาเสิร์ฟครับ ชีเสิร์ฟลูกชีเสิร์ฟ เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ให้ชีได้เสิร์ฟนะครับ รอติดตามข้างในว่าจะมีอุปกรณ์อะไรให้ชีได้เสิร์ฟบ้างนะ นี่เป็นไงเขาไม่ยอมนะเดี๋ยวนี้บอกเลย
พูดไทยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยทำ
เนกามย้อน
ไม่ฉีดยา
ไม่มีใครบิ้วกูเลย
ไม่ฉีดยาเลยอ่ะ
นี่คาริน่า นี่คาริน่า
ยังต้องเปลี่ยนเพลง
เอาต้องเปลี่ยนเพลงมัน too bad I'm too bad นี้
ขอบคุณมากนะไม่เหลือแล้วความหล่อแล้ว
เขินเลยเขิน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 มีเคมีมาก
เคมีเขินเขินเขินไปข้างหน้า
ขอรักเธอได้หรือเปล่า ขอแค่เพียงคอยเฝ้ามองไม่ต้องการอะไร สิ่งไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนฉันให้ได้ทุกอย่าง แค่ใกล้กัน ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่างข้างกันแค่มีเธอแค่นั้นก็อุ่นใจได้มองและได้รู้ว่าเธอ นั้นปลอดภัย แค่นี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องไกลกัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป โคจรให้เราได้เจอแต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจแค่คอยฉันดูแลเธอแค่มีเธอก็อุ่นใจไม่ว่าเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรักโลกอาจหมุนโคจรให้เราได้เจอแต่ที่ฉันรักเธอคือความตั้งใจแค่คอยฉันดูแลเธอแค่มีเธอก็อุ่นใจไม่ว่าเพราะโชคชะตาหรือความบังเอิญฉันตั้งใจจะรักเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน